สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ AueGoFoward นะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำเจ้า Toyota Corolla Cross นะครับเป็นรุ่น 1.8 เบนซินนะครับหรือรุ่น 1.8 Sport Plus นั่นเอง ซึ่งเป็นรถของลูกค้าผมที่จะส่งมอบภายในพรุ่งนี้ วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาบอกว่าเจ้าตัวรถเบนซินที่เป็นรถสมรรถนะสูง 5 ประตู 5 ที่นั่งแบบนี้ เป็นรถยอดฮิตนะครับเป็นรุ่น crossover ที่ใครๆก็สนใจและอยากจะได้เป็นเจ้าของมากๆเลยนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะเป็นเบนซินล้วนๆเลย ไม่มีของไฟฟ้ามาเกี่ยวนะครับ ในบางคนก็ยังไม่ต้องการที่จะต้องการมีไฟฟ้าของตัวที่เป็นพวกไฮบริดมาช่วย ก็ต้องการรถเบนซินล้วนๆก็ต้องตัวนี้เลยนะครับ อัตราเร่งความแรงแล้วก็การฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างลงตัวหมดเลย ราคาคันนี้อยู่แค่ 999,000 บาทเท่านั้น ก็ผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมรอบคันเลยนะครับแบบสั้นๆ ก่อนส่งมอบ และเดี๋ยวมีอะไรนะครับข้างในไปดูกันโอเค เจอกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อกับเจ้า Corolla Cross ตัวเบนซินว่ามีอะไรน่าสนใจนะ ตัวนี้เรามาดูข้างหน้ากันก่อนนะครับ กระจังหน้านะครับ ดูดุดันสวยงามมากๆเลย คันนี้ใส่ป้ายแดงสวยๆนะ ใครอยากใส่ป้ายแดงติดต่อผมได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเจ้าไฟตัดหมอกนะครับอยู่ด้านล่างนะตัวนี้ และมีด้านบนนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับได้แบบ LED นะครับ และมีข้างหน้าเป็นไฟ daytime running light สวยมากๆเลยนะฮะลองดูเอาด้านหน้าก็จะ เป็นแนวโฉบเฉี่ยวนะครับ แล้วก็สีนี่เป็นสีบรอนซ์เงินนะ เป็น Metallic Stream ชื่อสีของเจ้า Corolla Cross นะครับ จะไม่มีสีเทาดำหรือสีบรอนซ์เงินที่มันจะสว่าง จะเป็นสีโทนนี้แหละนะฮะ ส่วนคันนี้นะครับติดฟิล์มรอบคันนะครับเป็น 60 ด้านหน้าแล้วก็รอบคัน 80%ตัวนี้เป็นฟิล์มของเซรามิกไฮคูด้วยอย่างดีเลย อันนี้ก็ให้ลูกค้าไป มาดูในส่วนของด้านข้างจะมีเนี่ยตัว Push Start Smart Entry นะคันนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้กุญแจแบบ Push Start Smart Key นั่นเองนี่เลยนะครับ เป็นกุญแจสวยๆแบบนี้นะครับ Corolla Cross นะ ตัวนี้ มีข้างล่างเห็นไหมตรงนี้ชายตัวนี้ จะเอาไว้ป้องกันพวกหินเศษกระแทกเวลาเราลุยนะตัวนี้มันเป็นรถออกแนว crossover ที่เอาไว้ลุยนะครับก็ได้หรือขับในเมืองก็ดี เพราะช่วงล่าง รถคันนี้แพลตฟอร์มเป็นแบบ TNGA ด้วย ซึ่งเป็นตัวที่เป็นการขับขี่ศูนย์ถ่วงต่ำแล้วก็ได้รับรางวัลอย่างหลายอย่างมากๆนะครับกับรถเจ้าคันนี้นะ Corolla Cross คนสนใจเยอะมาก แต่ในส่วนที่ผมอยากแนะนำก็คือตัวนี้เลยคิ้วกันสาดนะครับ วันนี้ลูกค้านะครับขึ้นมาก็อยากจะต้องการได้คิ้วกันสาดที่เป็นแบบโครเมียมนะครับติดมาเพราะว่าตัวนี้มันมีโครเมียมเห็นไหมตัวเดิมมันมีโครเมียมเขาก็เลยต้องการที่จะเอาโครเมียมเดิมไว้ ตัวนี้แพงมากนะราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทตัวนี้ ของแท้เลยก็จัดให้ลูกค้าได้เหมือนกัน ในส่วนของล้อนะครับเป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะใช้ Bridgestone นะตัวนี้ของ Alenza แล้วก็สเปคยางอยู่ที่ 21560 นะครับ ตัวนี้เป็นดิสเบรกหน้าและดิสเบรกหลังแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ในรุ่นของเจ้าตัวรถที่เป็น C segment SUV สมรรถนะสูง 5 ที่นั่งแบบนี้ นะฮะเรามาดูข้างนอกกันก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูข้างใน ตัวนี้นะครับเป็นรถที่ ลูกค้านะครับมองว่าไม่อยากใช้ ตัวที่เป็นเรื่องของไฟฟ้าเข้ามาช่วย ก็ใช้เป็นรุ่น 1.8 เบนซินไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเบนซินที่ไม่มีระบบไฟฟ้าเข้ามายุ่งนะครับ อันนี้เป็นเห็นอย่างนี้เป็นล้อแม็กนะ แต่ตัวนี้จะมีล้อครอบกระทะที่นะครับไม่ให้ลมหมุนวนในอากาศในล้อมากเกินไป ก็ทำให้รถประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยเช่นกัน ส่วนตัวนี้ผมติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติมคือนะครับตัวที่ป้องกันนะครับรอยมือ อันนี้ของแท้ของ Toyota เป็น Kevlar เลย ภายนอกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กับเจ้า Corolla Cross เบนซินสำหรับหลาย ๆ คนที่กำลังมองว่าเฮ้ยอยากได้รถที่ราคาไม่เกินล้าน ก็ต้องคันนี้เลยนะ คันนี้มัน 999,000 บาท ระบบความปลอดภัยก็มาครบ ๆ เลย ตัวนี้มีหมดนะครับ พวกระบบไอความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นพวก ABS EBD BA นะครับHAC ที่ป้องกันเวลาออกตัว แล้วก็รถมันจะหล่นลงมาถอยมา นี่ก็มีระบบตัวนี้ป้องกันเหยียบเบรกไว้ให้ 3 วิด้วย นะเสาอากาศก็เป็นครีบฉลามด้วยสวยๆเลย ไฟหลังนะครับ ก็ดูดีเห็นไหมเวลาเปิดไฟหรี่ขึ้นมานะครับ มีไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกหลังครบเลยนะรุ่นนี้นะครับ โอเควันนี้ไม่ได้มาบอกรายละเอียดลงลึกนะ มาบอกแค่รถเนี่ยลูกค้าเขาซื้อไปได้อะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้อ่ะตัวนี้ก็ดูรอบครอบคันกัน เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะว่ารถนะครับมีความสวยงามยังไงไป ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้าง ตรงนี้แผงประตูนะก็ได้นะครับเหมือนตัวรุ่นที่เป็นไฮบริดเลยนะครับ กระจกเป็นแบบออโต้นะครับ ป้องกันการหนีบทั้งหมด 4 บานด้วยกันเลย ตัวนี้ถือว่าให้มาดีมากๆ กระจกแบบออโต้ด้านข้างด้วยเวลาเราปรับ ถ้าเราต้องการล็อกแล้วรถเนี่ย มันจะล็อกปิดประตูพับมาให้ก็คือเจ้าตัวออโต้นี้มีให้เลือกด้วยนะ เราจะได้รู้ว่ารถเราล็อกอยู่ ตัวนี้เป็นบุนุ่มนะ ตัวนี้บุนุ่ม ตรงนี้ก็บุนุ่มมากๆเลย ตรงนี้เนียน ส่วนตัวนี้เบาะไม่ใช่ไฟฟ้านะ ตัวนี้ตัวเริ่มต้นจะเป็นตัวเบนซินจะเป็นเบาะแบบสปอร์ต <laughs> ปรับเอง ตัวนี้ก็ปรับเองนะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วก็ปรับความสูงต่ำได้ด้วย ส่วน Airbag เนี่ยมีมาให้อยู่แล้ว 7 ใบแน่นอนเรื่องของความปลอดภัยจัดเต็ม ส่วนไฟหน้าเนี่ยจะไม่ได้ปรับอัตโนมัตินะครับ เวลามีของหนักเราต้องปรับเองนะ ตัวนี้จะมืดๆสักหน่อยนะ เพราะว่าลูกค้าเลือกฟิล์มค่อนข้างมืดเหมือนกันนะครับ ลูกค้าแบบบอกว่าไม่อยากให้คนข้างนอกเห็นง่ายๆ ก็เลยเอาหนักๆไปเลยนะครับ มืดหนักๆกันเลยทีเดียว มาดูข้างในกันครับ ในส่วนของหน้าจอจะเป็นตัวอย่างนี้ เป็นอนาล็อกแบบนี้เลยนะแต่ว่าจะมีตัวที่เป็น TFT จอสีมาให้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่า ดูดีนะครับ ดูสปอร์ต แล้วก็ส่วน touching หรืออุปกรณ์เนี่ยได้นะครับมาเหมือนกันเลยนะครับ ที่เป็นตัวหุ้มหนังมานะครับ อย่างดีเลยนะครับ เหมือนกับเจ้าตัวพวกไฮบริดเลย และส่วนตัวของนี้ หน้าจอนะครับก็ได้แบบตัวเหมือนไฮบริดเช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเล่น Apple CarPlay Android Auto และมีระบบ T-Connect เชื่อมต่อรถได้ แอร์นะครับเป็นแบบออโต้แต่ไม่ได้เป็นแยกซ้ายขวาเหมือนรุ่นไฮบริดที่เป็นตัวรองท็อปและตัวท็อป ตัวนี้จะได้เป็นแบบ แอร์แบบโซนเดียวเนาะโซนเดียวแล้วก็ทั้งคันเลยนะครับ ส่วน Push Start อยู่ตรงนี้กดปุ่ม Start นะครับ กระจกปัดน้ำฝนหน้าหลังอยู่ตรงนี้ ส่วนเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบตัวนี้เป็น CVT 7 speed สามารถเลือกแบบโหมด manual ลงมาได้นะครับ คุณสามารถเลือกมา D M เลือกลบบวกนะครับ ตัวนี้นะครับผมปรับขึ้นไปก่อน ตัวนี้เล่นเกียร์ได้ดีมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับจะมีตัวที่รองมือสามารถเอาออกมาได้ด้วยนะครับรองมือได้ เบาะหุ้มหนังพร้อมฉลุรูด้วย เบาะหนัง bucket seat สวยมาก ภายในก็จะดูอย่างนี้นะครับ ดูเป็นสีดำๆอย่างนี้ ติดกล้องนะครับ บันทึกหน้านะครับ ของแท้แล้วก็มาดูนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ เบาะด้านหลังก็นั่งสบายแน่นอนมีแอร์หลัง แล้วก็มีเจ้าตัว ที่ชาร์จแบตนะครับ2จุดนี้นะครับ และในส่วนของตัวด้านหลังก็มีกล้องหลังด้วยนี่นะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้ด้านหน้าก็ด้านหลังก็นั่งสบายอยู่แล้วนะครับ ปรับเอนได้1จังหวะให้ดูมุมนะครับ ด้านหน้า พอปรับเอนได้แล้วเนี่ยก็จะสามารถนะครับ ปรับตั้งมาก็ได้นิดนึงแล้วก็ปรับลงไปอีกนิดนึงนะ อันนี้คือธรรมดา อันนี้คือลงไปอีก ประมาณ 5-6 องศานะ ตัวนี้มีพวก ISOFIX ให้อยู่แล้ว เวลาเราเอามีเบาะเด็กนะมาทั้ง2เบาะก็สามารถใส่ ISOFIX ได้เลยนะครับ3ตำแหน่งล็อกก็สบายใจไม่ต้องมาคาดเข็มขัดให้วุ่นวายนะครับอ่ะดูภายนอกภายในก็ประมาณนี้แหละ แล้วเหลือด้านหลังนะเรามาเปิดหลังให้ดูไฟฝาท้ายเนี่ยไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้าฝาท้ายเนี่ยจะเป็นแบบเปิดมือธรรมดาเลยนะครับ เปิดขึ้นมาเข้ามาก็จะมีถาดรองท้ายที่ผมแถมให้ลูกค้าของแท้และตัวนี้ยังมีให้นะครับ ตัวม่านบังปิดนะครับนี่ตัวนี้ก็สามารถเอามาปิดได้นะ คุณก็สามารถเลื่อนมาปิดนี้ปึ๊บนี่นะครับ แล้วก็ป้องกันได้ อ่ะอันนี้ก็เปิดไว้นะครับ สามารถเอาออกได้แล้วก็พับปรับนะครับ เป็นแบบ 40 60 อะไรได้นะครับ ก็สามารถปรับได้ ในส่วนของตัวนี้นะครับดู นี่ มีชุด แม่แรงให้ด้วย แล้วก็มีชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ ชุดตมลมยางไปด้วยในตอนที่ปะนะครับ ก็มีมาให้มีไฟนะครับ แล้วก็มีพวก ที่เกี่ยวของต่างๆ มีให้หมดเลยนะครับ เนี่ยพวกฮุกต่างๆ ทำให้คุณเวลาจะวางของตึงของไว้ตรงกลางได้ด้วย ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมดูดีเนาะ Corolla Cross นะครับโอเคสนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อ AueGoFoward นะครับ เดี๋ยวไปฟังโปรโมชั่นตอนท้ายของผมไป เดี๋ยวไปฟังกันไป โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปของแคมเปญเจ้าตัวนี้กัน ตอนนี้นะลูกค้านะครับที่เป็นลูกค้าประวัติเก่าดีของ Toyota TLT นะครับก็สามารถมาเช็คสิทธิ์โดยการใช้หมายเลขบัตรประชาชนของท่านนะครับให้ผมเช็คสิทธิ์ได้นะ แล้วก็มีของ Buy More และ Buy Easy ของ Toyota Leasing ที่ยังจัดให้ต่อนะ ตรงนี้ก็ยังมีเรื่องของการดาวน์ศูนย์ได้เช่นกัน หรือดาวน์ 5%ขั้นต่ำไม่ต้องใช้คนค้ำนี่ฟังเลยนะไม่ต้องใช้คนค้ำ Buy Easy นะครับเป็นลูกค้าบริษัทนะที่ทำงานอายุงานนะครับ ตอนนี้จาก 2 ปีเขาเปลี่ยนมาให้เหลือ 1 ปีเท่านั้นนะ ผ่านเงินเดือนผ่าน salary code และสามารถจ่ายค่างวดเนี่ยโอนผ่านบัญชีได้ คุณมารับสิทธิ์นะครับดาวน์เริ่มต้น0ถึง5%ไม่ต้องใช้คนค้ำอันนี้อย่างที่ 1 อย่างที่ 2 Buy More นะ Buy More เนี่ยตอนนี้เราก็ครอบครองรถมาเกิน 1 ปี แต่ก่อนใช้ 2 ปีนะ ตอนนี้ฟังดีๆนะเหลือ 1 ปีเท่านั้นทำให้เราเนี่ยสามารถมาใช้สิทธิ์นะครับซื้อรถคันใหม่เนี่ยดาวน์เริ่มต้น 0%ได้นะครับ แต่ขอให้คุณประวัติดีนะ Buy More ต้องมีประวัติการผ่อนที่ดี ต้องใช้ NCB ช่วยนะครับ ถึงจะได้สิทธิ์ตัวนี้ไม่ต้องใช้คนค้ำอย่าลืมนะไม่ต้องใช้คนค้ำเลย นี่แหละคือข้อดีนะครับของ Toyota Leasing ที่ตอนนี้มีให้ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ลูกค้านะครับบางคนไม่อยากใช้เงินดาวน์ก็คุณก็มาใช้สิทธิ์ดาวน์ศูนย์ได้นะครับตอนนี้ผมมีรถทุกรุ่น ผมบอกเลยตอนนี้ Fortuner Revo พวกตัวยกสูงตัวเตี้ยมีหมดนะครับรถจอดติดพื้นเยอะมากนะครับ ก็ฝากนะครับเรื่องของกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์จะได้แชร์ให้คนที่ต้องการนะครับ ดูรถรุ่นนี้ที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ตอนนี้ผมมีไอตัวใหม่เข้ามาคือ Super Thanks นะ ฝากด้วยถ้าใครต้องการที่จะแบบเฮ้ยให้กำลังใจอูมันแล้วใครผ่านกดการกด Super Thanks เนี่ยมันเหมือนเป็นการช่วยเรื่องของสนับสนุน support ช่องผมนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่อง AueGoFoward วันนี้ ก็ขอให้เจอกันในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนได้รถป้ายแดงขับกันนะครับ วันนี้AueGoFoward ลาไปแล้วสวัสดีครับ